ครับผมสวัสดี นะครับผม FC แล้วก็ FC ทางแฟนเพจอ้ายพอง คนเดิม แล้วก็อ้ายพอง99นะครับผมวันนี้เราก็ได้เดินทางมาที่นะครับกระท่อมสูง บ้านจบกและกระท่อมสูงหลวงปู่สวงกันนะครับผม พาทุกท่านมาขอโชคขอลาภกันเด้อวันนี้มา กราบหลวงปู่สวง ที่กระท่อมสูง
โอ้ยมันคายบ่ออก
เอาไหมครับ
อืม อันนี้ก็แบบนั้น ตัวไหน
ทางมาได้จักมือแล้วเนาะครับมาอยู่
เอายาปัวเพิ่นมาเรื่อยๆนะ
ได้ปัวทั้งยาบ่ฮู้ว่าปัวได้การสัมผัสการจับแบบ
สัมผัส ส่วนหลายหลายแต่สัมผัส
สัมผัสแล้วก็ดีขึ้น
ดีขึ้น
มีวิชากำกับบ่ครับหรือจังได
บ่ก็คือหลวงปู่ล่ะก็มีแต่ดินน่ะเล่นดิน แต่ว่า มันก็อยู่ในมือล่ะ ยามคืนบ่ค่อยได้นอนดอก
อยู่ในมือ หลวงตานี่ยามคืนนี่ บ่มีเวลาได้นอนเลยบ่ครับ
นอนอยู่แต่ว่าเฮาต้องย่างเอายา
ยาทิพย์ติบ่ครับ
ยาทิพย์
บ่แม่นว่าหากไม้สมุนไพรบ่แม่นบ่ครับ
บ่เฮาย่างไปจังซี่ยาก็เข้าโตเฮา
โอ้
เข้าเฮาก็มาจับออก
ครับ
เอาไป
เป็นยาทิพย์เป็นยาทิพย์ไว้ตะปัวคนในอันนี้นะครับเนาะนะครับท่านผู้ชมนะครับครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ โอ้การนมัสการครับปู่ เดินทางมาได้จักมือแล้วเนาะครับมาอยู่กระท่อม
มา ได้5-6 คืนแล้วโยม
หาหกขึ้น มา ขอโชคขอพรปู่บ่ครับเฮ้อจังใดครับ
ไม่ยอมเพิ่นบ่ม่วน
โอ
เพิ่นป้วดแข้งปวดขาก็เลยมา
มาเมืองมาปัว
มึนแขนให้
เป็นนี่ก็มึน
ก็นั่งเห็นเพิ่นยกแขนบ่ขึ้นมึน เลยแต่มา ย่างมาดอก
ธุดงค์มาบ่ครับ
มาเลย
โอ้ มาแต่อำเภอใดล่ะครับ
นี่อยู่บ้านสนวนฟังกูเฮานี่ล่ะ
บ่ใกล้บ่ใกล้เนาะพอไปพอมาอยู่ มีตามหมากน้ำตัวนี้
<laughs>
มาจังสี่มานอนได้3-4คืนแล้วบ่มีตัวดีให้ลูกให้หลานนี่บ่ปู่
จังว่าบ่มันค่าแต่คนป่วยนี่ล่ะมันก็เลยบ่ได้เบิ่ง ไปหอดมาถึงก็ไผก็อยากได้เบิดนั่นล่ะ
บ่มีความบ่ได้ฝันนี่บ่มีหยังนะบ่ครับผม
บ่ค่อยฝัน <laughs>
รับเป็นรับเลยตัวนี้
เห็นเอาซื่อๆนี่ล่ะแต่ว่ามันบ่ทันเห็น
บ่ทันเห็น
ว่าเห็นวังเช้าก็เห็นอยู่
เห็นตัวใดครับ
แต่ว่าจักสิแม่นอาน้อยหรือแม่นว่าเลขใหญ่นะ
เอ้าคือว่าจังไดเนาะบัดนี้เนาะ เห็นลักษณะแบบใดครับ เป็นในตัวเลขหรือว่าเป็น
เห็นเลขเลยเหรอ
เห็นเลขเลย เห็นอยู่ ในปูเฮานี่บ่ครับหรืออยู่ที่
นั่งอยู่นี่เหรอเห็น
อืม
ว่างหันก็เด็กน้อยเพิ่นมายืนอยู่ใกล้ๆคกไผชูว่า30
โอ้บอกว่านั่นน่ะ
เออ เห็นเด็กน้อยกับคก
นี่น่ะก็คก
เลข เออ
แล้วก็ตีเป็น30
อ๋อคกซื่อๆหูบักใหญ่ก็เด็กน้อยยืนอยู่
อืม
เด็กน้อยก็เลข3
ครับ
เออ ก็บอกเข้าใจแล้ว
แสดงว่า หลวงตาเนี่ยเดินทางมาตั้งแต่งวดก่อนสิออกตัวนี้ก่อนสิประกาศผลรัฐบาลงวดเมื่อกี้ตัวนี้
มา
กับปริศนาธรรมก็มีด้วยเนาะ
มีหลายอย่าง
ครับมีตอนที่มาอันจำอยู่นี่ไหมครับมาปรากฏอยู่นี่นี่ปู่มีอีหยังเข้ามามีลักษณะการอีหยังบ่ครับผมปาฏิหาริย์อีหยังที่
ว่านั้นมีตลอดอยู่
ครับปาฏิหาริย์
ที่หูลวงนา
ครับ
คือโยมสิมาอาตมาก็หูอยู่
โอ้สาธุ
เลยว่าแต่ว่าหากเว้าไปก็ ผู้ลางคนเขาก็สิว่า เว้า
อุตรดิตถ์
อุตรินะ
อุตริ
อุตริคืออาตมารักษาคนเจ็บเป็นเอ็นดุนอาตมาบ่ได้รักษายากคือหมู่
ครับ
อาตมาสิจับโยมก็สิเศร้าปวดแข้งปวดขาถ้าเป็นแห้งคือโยมนี่ก็หลายมือพอมันแข็งหมดเลย
อ๋อ อ๋อ
แข็งกระแดมันเป็นก้อน แต่คือปวดแข้งปวดขา ธรรมดาหรือมะเร็ง
อืม
ไล่จากเอดลงมาแล้วก็มารักษาเบิดมา
ครับแล้วที่ว่าอันนั้นไหมครับผมที่ว่าเห็นแล้วว่าซั่นนะครับเห็นแล้ว
เห็นมันจับถ้าบ่แม่นห้าน้อยก็ของเพิ่นละ
ของอันนี้เนาะ 17เนาะเลขไงอะเนาะ
เลข มัน8อันนั้น
8อันใด
807
807โอ้17กุมภา
แล้วก็1 หาเห็น
65 กับ15
เลขร่องก็24
24
แต่ว่าจักสิแม่นหรือบ่ บ่ทันฮู้
กระท่อมสูง ครับพี่น้องจดนำกันเด้อครับผมนะครับ เห็นลักษณะการเห็นเป็นโตมาสิเลยบ่ครับ
เป็นโตมาตลอดละ
เห็นเป็นโตแดงๆสิเลย แนมจังซี่บ่ครับหลวงตาแนมไป
เอาแนมซื่อๆนี่ละ
อยู่กระท่อมปูเฮานี่ก็เห็นเลย ก็มีใครนิมิตมีหยังอยากให้เห็นอยากนี่เลย อ๋อ ปาฏิหาริย์แห่งเนาะ ปูนี่คันอยู่นำปู่สวงหม่องนี่ปู่เคยได้มาอันอุปถากปู่สวงบ่ครับตั้งแต่ปู่สวงยังบ่ทันได้อันนี้ครับ
อยู่บ่เคยพอเล่าดอกแต่เล่าคำธรรมามาตลอด
ค่ำไหมแต่เป็นโยมพุ่นบ่ครับ
บอกยาบอกหยังรักษานะ
อ๋อ
คาถาก็บอก ยาก็บอก
เคยได้เห็นปู่สวงบ่ตอนที่
ก็เล่าก็อยู่มาให้เห็นตลอดนะ
ให้เห็นในความฝันหรือในลักษณะ
บ่แล้วก็นั่งอยู่นำกันสิ
ตอนเป็นโยมน่ะบ่ครับหรือตอนเป็น
บ่วางหันก็นั่งก็เว้ากันอยู่
ปู่นี่ปู่สวงนี่
ปู่สวง
ดนแล้วบ่ครับนี่เว้าอยู่นี่
บ่วางเสา
ว่างเช้านี่เอาพี่น้อง เอาเพิ่นมาอยู่นำอยู่ตัวนี่เนาะ
ก็มาเถียงนี่ละ
เพิ่นนิมิต เป็น
นิมิตก็เป็นพระนั่นละ เป็นพระ
ชื่อ
เพิ่นก็บ่ใส่เสื้อดอกเพิ่นใส่แต่ผ้าจีวร
อ๋อ
บ่ใส่อันเอาซักดอกเพิ่นก็เฮ็ดมือจังซี่ เพิ่นบอกให้อาตมารักษาคนนะ
อ๋อ
เฮ็ดมือจังซี่จังซี่แล้วก็เป่าเพิ่นว่า
อืม
แล้วก็จับให้เพิ่นมันก็เศร้าดอก
อ๋อ ตามที่หลวงตานี่ได้ปัวคนมานี่หลวงตานี่ปัวมาหลายแล้วไปครับผม
มันก็ปัวทดลองหมดเอดก็แม่นก็เศร้าขาดมะเร็ง
โอ้
พวกถือคุณใสมนต์ดำอิหยังมาเกือบ20
อืม
ปีแล้ว
อืม
มันบ่ได้เฮียนดอก
ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะปู่เพิ่นก็บอกในตำแหน่งสี่นะครับผมแต่ว่าที่เห็นเป็นตัวเลขนี่เห็น
เลิกรอว่ะ นานแล้วไม่ได้มา
807เนาะ
คน โอ้ย ตอน
8071524
ไอ้522 เนี่ยก็ได้อยู่นะ
นะครับผมท่านผู้ชมนะครับเด้อนะครับ
แต่บุญไม่ถึงมาแล้วต้องมาให้ได้ต้องมาให้ได้ก่อนปีใหม่
ลางเทื่อก็ อาจสิเป็นฮานอยหรือหยังนะ
พยายามหลายครั้งหลายหนหลายหนพยายาม
ถ้าบ่แม่นฮานอยก็แม่นเพิ่นล่ะ
เหนื่อย
เพิ่นละนี่หมายถึง17กุมภาเลยเด้นี่
เที่ยวนี้มาคนเดียว
รัฐบาลเลยเด้นี่อ๋อ
โอ้คนเดียว
นะครับท่านผู้ชมนะครับผมกลับเป็นแนวทางเด้อนะครับหลวงตาซื้อหยังครับ
มาถึงนานยัง
สิงห์จ้ะ
ครับ
หลวงตาสิงห์
มาคนเดียว
เดินทางมาจากอำเภอปรางกู่
คนอยู่ผู้สิงห์เฮานี่ล่ะ
ไม่มี
อ๋ออยู่ภูสิงห์แต่ไปจำพรรษาอยู่ปรางกู่
จำพรรษาอยู่พุ่น
หลวงปู่มา
ธุดงค์มาเดินทางมาย่างมาเลยบ่ครับ
ปู่ส่วนมากหลวงปู่อยู่นั่น
ย่าง
ย่างมาเพื่อที่สิมานี่โดยตรงเลย
บ่มาเรื่อยๆพวกโยมบ่ม่วนก็โปรดตัดมาเรื่อย
มาเรื่อยๆ
เจริญเจริญเจริญ
เอายาปัวเพิ่นมาเรื่อยๆ
ครับได้ปัวทางยาบ่คือว่าปัวด้วยการสัมผัสการจับแบบนี้
สัมผัส ส่วนหลายหลายแต่สัมผัส
สัมผัสแล้วก็ดีขึ้น
ดีขึ้น
มีวิชากำกับบ่ครับหรือจังใด
บ่ก็คือหลวงปู่ล่ะก็มีแต่ดินเล่นดิน แต่ว่าอัน มันก็อยู่ในมือล่ะ
อยู่ในมือ
ยามคืนบ่ค่อยได้นอนดอก
หลวงตานี่ยามคืนนี่ บ่มีเวลาได้นอนเลยบ่ครับ
นอนอยู่แต่ว่าเฮาต้องย่างเอายา
ยาทิพย์ดีบ่ครับ
ยาทิพย์
บ่แม่นว่าหากไม้สมุนไพรบ่แม่นบ่ครับ
บ่เฮาย่างไปจังซี่ยาก็เข้าโตเฮา
โอ้
เขาเฮาก็มาจับเอา
ครับเป็นยาทิพย์เป็นยาทิพย์ไว้ตะปัวคนในนี่นะครับเนาะนะครับท่านผู้ชมนะครับก็นี่ก็เป็นศาสตร์และศิลป์นะครับผมโปรดใส่วิญญาณในการรับชมรับฟังเด้อนะครับผมหลวงตาเพิ่นก็รักษามาในรูปแบบของหลวงตาแบบนี้นะครับแอดมินก็นำเสนอไปแบบนี้นะครับก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะหลวงตาเนาะ นะครับผมนะครับในจุดนี้นะครับแต่หลวงตาเพิ่นก็ให้แนวทางมานะครับ ตัวนี้นะครับ807นะครับผม
ลงน้ำก่อน
นะครับผมสาธุสาธุครับหลวงตาหลวงตาอยู่นี่โดนบาไดเนาะครับนี่
บ่ทันหู
ครับผมเดี๋ยวขออนุญาตไปเมืองเพิ่นทำเด้อครับหลวงตาครับผมเดี๋ยวจะได้ค่อยอันนี้กันที่หนึ่งนะครับ ผมสาธุสาธุ พี่ทนเป็นจังได๋ยินข่าวว่าบ่แข็งแรงเป็นคือคนบ่แข็งแรง เจ็บขาบ่
ครับมันเจ็บขา
เจ็บขา ให้หลวงตาจับแล้วมีความรู้สึกว่าจังไดครับ
มันก็ดีขึ้น
ดีขึ้น เจ็บแข้งเจ็บขานี่บ่พี่
เจ็บนี่มันเจ็บของร่างนี่
เป็นก้อนอยู่ใต้เขา
เป็นก้อนอยู่ใต้เขา
เจ็บที่นี่แห้ง
เราเคยเป็นมะเร็งมาก่อนนะ
เคยเป็นมะเร็งมาก่อน ก็ดีขึ้นแล้วหายแล้ว นะครับหลวงตา
น้อยๆตั้งอายุ12 13มันเป็น
มะเร็งนี่ โอ้คือสิเป็นแต่หน่อยเลย
นะมันเป็นนะ
ตอนนี้อายุจักปีแล้วครับตอนนี้
70แล้ว
โอ้แสดงว่าสู้กันมาตอนนี้เนาะ แสดงว่าแข็งแรงเติบเลยนี่ สู้กันมา นี่ก็คือ
แก่อะไรก็มันก็เจ็บธรรมดาเนาะ ธรรมดาของมนุษย์
คนโบราณเนาะ ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง